สู้คักครับเฮ็ดแบบคนจนครับแปลงนี้ก็คือว่าตอนแรกๆก็ใส่คุหิวตักหดเอาต่อมาก็จังซื้อเครื่องสูบน้ำเครื่องหนึ่ง สองพัน กว่าบาทแต่เราก็ถือหลัก <laughs> สุดท้ายก็มาจบที่ไดไดโบนะครับตัวละแปดร้อยกว่าบาทกับโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งหมดเงินประมาณพันหนึ่งต้นไม้ก็ซื้อหมดหลักร้อยครับส่วนมากไปขอจากเพาะพันธุ์กาไม้สุวรรณภูมิแล้วก็ขอจากญาติพี่น้องคนหูจักมาปลูกต้นกล้วยก็ไปขอเพิ่นนะครับข่าตะไคร้อ้อยจังซี่นะครับอ้อยที่ได้ซื้อก็มีสุพรรณหาศูนย์สิงคโปร์นะครับซื้อมาไว้เป็นพันธุ์เพราะเขามีพันธุ์ตรงนี้แล้วก็เอาขยายไปปลูกโคกหนองนาใหม่อันนี้เป็นแปลงที่ไทยทดลองความมันของเจ้าของนะครับ <laughs> ว่าเขาสิไหวบ่กับการเฮ็ดเกษตรนะครับ
โอ้ย คือแน่นคือหกดีแท้วันดี เอาพี่น้อง สวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลามื้อนี้ผมขออนุญาตเช็คอินอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดมาอยู่กับเกษตรกร แต่ว่าตำแหน่งกับธรรมดาครับ ผลมีหัวใจทางการเกษตรมื้อนี้สิ มาศึกษาเบิ่งครับพื้นที่สองไร่ครับ ไปครับ
สวัสดีครับผมอิทุนขุมเงินครับเป็นรองปลัดเทศบาลตำบลกู่กระสิงครับอาชีพที่เฮ็ดมาแต่เป็นเด็กน้อยก็คือเฮ็ดนานะครับทำเกษตรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแต่น้อยครับผม
อัน อี พี ที่แล้วนั่นจักไร่ครับ
อีพีที่แล้วนั่นสี่ไร่ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่เฮ็ดมาก่อนแม่นบ่ครับท่านรองครับ
ครับตอนนี้ก็เฮ็ดก้อนแปลงนั้นอีกครับพื้นที่โดยรวมกับสองไร่ก็จะเป็นสาเก่าอยู่สามงานแล้วก็ขุดเพิ่มประมาณไร่เศษๆก็รวมแล้วประมาณสองไร่ครับก็หวังว่าให้เป็นสวนป่าเศรษฐกิจไว้ใส่ในตอนที่เฮาเกษียณครับอีกสิบหกปีข้างหน้าคิดว่าต้นไม้ก็คงสิใหญ่ก็มีไม้เศรษฐกิจพยุงย่างหน้าประดู่ป่ามะขามม่วงมะฮอกกานี
ที่ไปที่มาเป็นอย่างจังไดขึ้นมาเฮ็ดครับตรงนี้
คิดว่าปลูกไว้ให้เป็นไม้ในใส่ระยะยาวครับเฮาอาจจะใส่ตอนเฮาเกษียณหรือไว้เป็นมรดกให้ลูกนะครับเวลาต้นไม้ใหญ่มาอีกยี่สิบปีสามสิบปีก็สิมีไม้ ไว้ใส่ประโยชน์เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านหรือว่าเฮาสิขายก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าคันเฮาบ่เริ่มปลูกแต่มื้อนี้มันก็สิต้นไม้ก็สิบ่ใหญ่จักเที่ย
คลิปนี้ผมสิถามแปลกได้ถามบ่คือคลิปก่อนๆเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี บอกผมเขาว่าว่าไปถ่ายถ้ำหม่องใดเนี่ยให้ถามต้นทุนนะ
อยู่ สองหมื่นห้าพัน ครับกบขุดอยู่ในไร่หนึ่งเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ก็ส่วนมากที่พันธุ์พืชพันธุ์หยังก็ส่วนมากก็สิขอมาซื้อนี่น้อยมากเลยครับหมดเงินประมาณพันหนึ่งต้นไม้ก็ซื้อหมดหลักร้อยครับส่วนมากไปขอจากเพาะพันธุ์กาไม้สุวรรณภูมิแล้วก็ขอจากญาติพี่น้องคนหูจักมาปลูกต้นกล้วยก็ไปขอเพิ่นนะครับข่าตะไคร้อ้อยจังซี่นะครับอ้อยที่ได้ซื้อก็มีสุพรรณหาศูนย์สิงคโปร์นะครับซื้อมาไว้เป็นพันธุ์เพราะเขามีพันธุ์ตรงนี้แล้วก็เอาขยายไปปลูกโคกหนองนาใหม่อันนี้เป็นแปลงที่ไทยทดลองความมันของเจ้าของนะครับ <laughs> ว่าเขาสิไหวบ่กับการเฮ็ดเกษตรนะครับสู้คักครับเฮ็ดแบบคนจนครับแปลงนี้ก็คือว่าตอนแรกๆก็ใส่คุหิวตักหดเอาต่อมาก็จังซื้อเครื่องสูบน้ำเครื่องหนึ่ง สองพัน กว่าบาทแต่เราก็ถือหลัก <laughs> สุดท้ายก็มาจบที่ไดไดโวนะครับตัวละแปดร้อยกว่าบาทกับโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งก็มาหดทุกเสาร์อาทิตย์ครับส่วนสิได้ปานนี้ก็ยากพอสมควรครับเพราะว่าเฮาบ่มีประสบการณ์นะครับก็เป็นดินแถวขึ้นมาก็เป็นดินเหนียวถือว่าเป็นดินปราบเซียนครับบ่มีแร่ธาตุอีหยังเลยนะครับแม้กระทั่งหญ้าก็เกิดบ่ได้ต้องห่มเฟี้ยงจนว่าครับทั้งห่มเฟี้ยงทั้งหดน้ำส่วนต้นไม้สิใหญ่ปานนี้ตอนนี้ก็ครบสองปีแล้วครับขุดมิถุนาหกสามก็เข้ามาเนี่ยก็ร่มรื่นเย็นดีครับถ้าหน้าแล้งก็จะเห็นความแตกต่างเลยก็สิมีหม่องนี้เป็นต้นไม้มีความเขียวขจีหม่องนี้นะครับนอกจากข้างคลองของพัฒนาที่ดินแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้สิมีความเขียวขจีตลอดแล้วน้ำก็ใส่หลักการธนาคารน้ำใต้ดินครับน้ำเฮาก็จะมีน้ำบ่แห้งจักเทื่อครับ ฮอดยามแล้งก็น้ำบกอยู่ประมาณบ่ถึงเมตรครับน้ำในสาก็ยังเหลือเต็มตลอดอยู่นะครับสามารถที่ใส่ในการเกษตรได้นะครับ
เอาบัดนี้ผมสิให้ท่านลองพาพี่น้องไทยบ้านย่างเบิงเลยครับ
ครับเดี๋ยวจะพายางเบิ้งเนาะ <laughs> เห็นปะครับนี่สังเกตว่าดินเหนียวนะครับนี่ดินที่ปลูกนี่ <laughs> ดินที่ว่ามีแร่ธาตุที่ยังเลยนะครับผมก็ใส่การห่มเฟี้ยงเอาครับก็เป็นปุ๋ย ไนโตรเจนยูเรียธรรมชาตินะครับ แต่พอห่มแล้วมันก็จะมีพวกพืชพวกสัตว์นี่มาย่อยความซุ่มดีเฮาก็รดน้ำอาทิตย์ละเที่ยครับมันก็ซุ่มข้างในก็ซุ่มก็ย่อยไปเป็นปุ๋ยเฮานะครับหลักๆเมื่อนี้ผมได้ใส่ปุ๋ยแกกระสอบเดียว <laughs> ตอน
สองไร่นี่แม่นบ่ครับ
ครับได้ใส่แต่ปีแรกใส่หยอดต้นไม้ง่ายซื่อๆนอกนั้นก็ไม่ได้ใส่หยังครับ ใส่ปุ๋ยกระสอบเดียวแต่หลักๆคือเฟี้ยงนะครับก็อัดเฟี้ยงไว้ประมาณสองร้อยก้อนมาใส่ในนี้ อันนี้ก็กล้วยปีที่สองนะปีแรกก็ งามครับกล้วยงามดีอยู่ได้ตัดเป็นหลายสิบเครือแหละครับทั้งกินทั้งแจกทำบุญทำท่านไปเอาไอ้เป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ใหญ่นะครับประมาณนี้ก็เป็นต้นสักทองนะครับอายุสองปีครับประมาณนี้แหละครับสูงประมาณเกือบสิบเมตรแหละครับ
สักทองนี่ลงหลายบ่ครับท่านรองครับ
ก็หลายสิบต้นอยู่ครับผมก็จำมาได้แล้วครับ
เบิดดีมีต้นไม้จักต้นครับ
พื้นที่สองไร่เนาะก็ สามพันสองร้อย ตารางเมตรหักพื้นที่น้ำไปซะสามงานเนาะก็จะเหลืออยู่พื้นที่ประมาณจัก สองพัน กว่าตารางเมตรตารางเมตรหนึ่งก็เบิ่งกันนะครับมีจักต้น <laughs> อย่างหน่อยตารางเมตรละต้นก็จะประมาณ สองพัน ต้นนะครับให้มันปลามันเกื้อกูลกันครับต้นใดใหญ่มันก็จะใหญ่ไปต้นใดบ่ใหญ่ก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับต้นใดใหญ่สมมติว่าเฮาตัดไปใส่แล้วต้นบ่ทันสมบูรณ์มันก็สิค่อยใหญ่ขึ้นมาแทนก็เฮาปลูกที่กันนี่ก็ผลดีก็คือว่ามันก็สิเบียดกันขึ้นหาแสงข้างล่างก็สิโล่งลมก็สิผ่านได้พอเฮาเข้ามาก็สิบ่เอาไหมครับมันก็สิโปร่งดิโปร่งนะครับลมผ่านได้ดีเย็นดีนะครับเข้ามาได้นี่ตอนนี้ผ่านสองฝนนะครับฝนที่สามตอนนี้ก็บ่ต้องหดแล้วล่ะครับอายุได้นี่มะฮอกกานี่ครับอายุสองปีสิบเมตรแล้วล่ะครับต้นนี้นี่ก็เป็นพะยุงนะครับอายุสองปีนะครับต้นนี้สูงกว่าหมู่นะอาจจะสิบเมตรขึ้นแล้วครับต้นนี้ครับเป็นไม้เศรษฐกิจเอ้าสามารถที่ไปลงทะเบียนกับธกสเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันกู้เงินก็ได้นะครับตอนนี้ตอนนี้ไม้เศรษฐกิจหลายๆอย่างกับปลดล็อกแล้วนะครับเนาะสามารถตัดได้เนาะเส้นย่างหน้าจังซี่เนาะสามารถติดตัดใส่ประโยชน์ได้แล้วนะครับว่าแต่ปลูกใน ที่ของเฮามีโฉนดอันนี้ก็เป็นย่างหน้าเนาะครับมันก็จะใหญ่ใหญ่ซ่าจักน้อยอายุสองปีนะครับย่างหน้าแล้วผมก็จะปลูกไว้ตามคันแท่นะครับเนาะฝั่งทางนี้ก็เป็น ยางนาอายุสองปีนะครับหลายสิบต้นอยู่ครับมันก็ตายไปน้ำแน่ฝั่งนี้ก็จะเป็นยางนาตลอดตลอดแนวนะครับอันนี้กระบอกนี่ก็เป็น ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับนี่ เป็นสาเก่าแล้วก็ขุดเพิ่มให้มันลึกลงไปอีกอันนี้ก็ลึกขุดเพิ่มไปอีกประมาณแปดเมตรครับขุดให้มันลึกลงไปจากจากสาเก่าความยาวก็ประมาณสามสิบเมตรความกว้างประมาณสิบห้าเมตรครับแล้วก็เชื่อมจากคลองคลองของพัฒนาที่ดินคลองธรรมชาติเท่ากับพันน้ำเข้ามาได้นะครับเขามาเก็บไว้ในหนาแล้งตรงนี้ก็สิน้ำหนาแล้งก็สิบกว่าหลายครับบกประมาณเมตรหนึ่งแค่นั้นเอง ก็ยังมีน้ำเหลือเต็มตลอดในพื้นที่อันนี้ก็เป็นปลาดุกปลาคอปลาเข็งธรรมชาติเท่าครับ แต่ว่าบ่อนี่ก็มีปลาข้าวนะครับปีปีก้อนนี่ก็ได้ปลาข้าวอยู่เจ็ดสิบกว่าตัวตัวละเกือบโลนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์อยู่นะครับส่วนมากปลาข้าวมันจะอยู่น้ำแม่น้ำเนาะแต่ปนี้เอามาปล่อยมันก็น้ำมันลึกมันเย็นมันก็บ่หนีกลางทุ่งกุลานะครับ ถือว่าเป็นแบบ Amazing อยู่ครับผู้เฒ่าเพิ่นว่าโยมาจนเฒ่าเมื่อเพิ่งเห็นว่ามีปลาข้าวใหญ่อยู่ในสาในหน้าแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นไผ่กิมซุ่งเนาะครับพอได้มาเบิ่งประมาณสองเดือนแล้วก็ต้นใหญ่คักอยู่นะครับไว้ ถ้ากินนอนะครับเพราะว่ากับมากินนอใหม่อยู่แล้วล่ะวะ <laughs> ทางนี้ก็เป็นต้นหวายครับหวายมาจากสกลนครปลูกไว้ผมว่าบ้านเฮาก็มากินหวายเนาะแต่มีนอนะครับมันหล่นลงมาก็เป็นต้นเป็นหยังสิเฮาก็สามารถจะขายต้นพันธุ์ได้แต่ว่ามันสิมีน้ำก็จะปลูกไว้ใกล้ที่อยู่อาศัยแค่นั้นเองข้างหลังนี่ก็เป็นเขี้ยหมาหมุยอินเดียครับนี่ ปลูกไว้ตามรั้วครับปลูกไว้เท่เดียวต่อมาบัดถ้าหน่วยมันหล่นมันก็เกิดขึ้นเองครับก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง
เขาไปเฮ็ดอีหยังครับท่านรองครับ
เอาเม็ดมันไปขัวนะครับไปขัวกินหรือสิบดเป็นผงเป็นชาก็ได้ครับบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายเนาะครับเนาะ
อย่างผมนี่กินได้บ่ครับ
ได้เลยครับนี่เหมาะเหมาะเลยครับ <laughs> เหมาะเลยครับ
นอกจากมะพร้าวแล้วผมต้องกินหมามุ้ยนะแม่นบ่ครับ
ครับแม่นครับหมามุยมือละซี่ในครับมือละซี่เม็ด
ตอนนี้ท่านรองได้กินได้บ่ครับ
ผมว่าได้กินครับ <laughs> ปลูกซื่อๆครับบ่ได้มีเวลาขัวกินนะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงทดลองนะครับผมก็จะปลูกหญ้าแฝกไปรอบๆตามริมน้ำหรือตามคลองสายไกลก็ซอยได้หลายได้ครับขันแบมันหญ้าเขาก็ตัดออกให้มัน คุ้มดินเป็นปุ๋ยนะครับย่อยเป็นปุ๋ยทั้งภาคเหนือเพิ่นก็ตัดไปกระเป๋าจังซี่เนาะเฮ็ดท่อเฮ็ดเสือก็ได้เด้ครับแต่สำหรับผมก็คือได้ใช้ประโยชน์นี่แหละครับให้เป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้ใหญ่ให้มันหากของมันยังไปลึกเนาะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ก็แท่งหากลงไปตามหากของหญ้าแฝกนะครับจากดินเหนียวได้ครับดินเหนียวแก่นๆพอปลูกหญ้าแฝกลงไปนี่ ลองขุดเบิ่งดินดิแตกล้วนซุยเลยครับนะครับมันซอยให้ปรับสภาพดินเท่าแล้วก็ดูดซับสารเคมีต่างๆได้แล้วก็ได้แจกจ่ายพันธุ์หญ้าแฝกไปนะครับอยู่นี่ก็ได้ขายอยู่ครับหญ้าแฝกบางส่วนก็ได้ขายอยู่แต่ว่าขันผู้ใดพี่น้องผู้ใดสนใจมาขุดเอาได้ฟรีแต่ขันขุดไปให้ก็สิคิดค่าขุดอยู่ครับ อันนี้ก็ ผมจะปลูกสักทองไว้ครับนี่ นี่นะครับอายุสองปีก็อยากให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยครับมีลมเงาแล้วส่วนสิได้ซ้ำนี่นะครับผมเฟี้ยงหดน้ำจนว่าได้นี่ก็เบิ้งดินได้เพียงนี่แต่หญ้าก็เกิดว่าได้ <laughs> ดินเหนียวครับดินปราบเซียนเฮาก็มีประสบการณ์ว่าคันเฮาสิขุดโคกหนองนานี่ควรสิลอกหน้าดินออกมากองไว้เอามาไว้ข้างบนด้วยครับหลังจากที่ขุดแล้วเพราะว่าหน้าดินมันจะมีซากพืชซากสัตว์เนาะคือฝรั่งเพิ่นเอิ้นว่าฮิวมัสนั่นแหละครับมันอุดมสมบูรณ์สิ่งปลูกของเฮามันก็สิใหญ่เร็วแล้วก็งามนะครับนี่ก็ดีใจเนาะครับนี่เห็นสักทองสองปียอดก็เริ่มมีดอกแล้วเด้เพิ่น <laughs> นี่ก็เป็น ประดูป่านะครับประดูป่าสองปีก็ได้ประมาณนี้ล่ะก็ใช้พื้นที่แต่ละตารางเมตรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ <laughs> ปลูกต่อๆกันไปเลยนะครับก็สิบ่ได้ไปเวียนระยะหลายนะครับ ประดูป่าต้นนี้คือสมบูรณ์ดีอยู่ครับ มันก็บอกว่าได้นะครับบางต้นก็สิสมบูรณ์บางต้นสิบ่สมบูรณ์เฮาก็ปลูกไปเลยครับต้นสมบูรณ์มันก็จะใช้ประโยชน์ก่อนพอตัดไปใส่กับต้นบ่สมบูรณ์ก็ใหญ่ขึ้นมาแทนที่เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเนาะครับ ฝั่งนี้ก็ได้เฮ็ด เพิ่มนะครับอันนี้ดันดินเขามาเพิ่มก็สิปลูกผักไปแต่กินแน่ครับมีพริกนะครับมีพริกมีข่ามีกระเลียงพริกเขี้ยเฮาครับต้นเดียวนะ <laughs> กินมาปีละดอกกระข่าใหญ่นะครับผมปลูกไปกับพ่อได้เป็นพันธุ์เอาไปขยายอยู่โคกหนองนาไม้น้ำก็แซมๆไปด้วยไม้พะยุงไม้ประดู่คือเก่าล่ะครับ นี่เป็นขมิ้นเนาะบ่ทันได้ตัดหญ้าครับนี่ <laughs> ตัดไปแล้วรอบนึงแล้วเดือนกว่าแล้วก็บ่ทันได้ตัดอีกก็เป็นอย่างคือว่าเฮ็ดแบบคนจนนะครับจังซี่ต้นบักมี่จังซี่ก็เฮาซื้อมากินเนาะคันหน่วยใดมันหวานเฮาก็เอาในมันมากาเพาะแล้วมาปลูกนี่ครับก็บ่ต้องไปซื้อเขาก็เลยว่าถือเฮ็ดแบบคนจนแปลงนี้บ่ได้เฮ็ดระบบน้ำเลยนะครับระบบน้ำบ่มีไร่เดียวเฮาก็สามารถเฮ็ดได้แต่ก็เมื่อยแต่ว่าพอต้นไม้ใหญ่แล้วก็สำบายแล้วล่ะผ่าน
กาเบสเซ็ตกับลงทุน สองหมื่น มันบ่ครับ
สองหมื่นห้าพัน ครับ
สองหมื่นห้าพัน นาะครับเนาะ
ครับผมนี่คือเป็นทุนหลักๆครับส่วนนั้นก็เป็นเล็กๆน้อยๆบ่หลายแค่หลักพันนี่ต้นฝ้ายนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นต้นฝ้ายก็มาเบิ่งเด้อจะไปเฮ็ดป่าฝ้ายกับพันไม้กับจังอ้อยที่ก็ไปขอมาเลยครับเป็นอ้อยควันอ้อยควันกินสดบ้านเฮานี่แหละเดี๋ยวมาสอขายเวลางานวัดงานหยังนี่ไหมครับเสียบไม้ <laughs> อ้อยควันแดง
สมัยตั้งตะกี้ตอนเด็กน้อยเนาะแม่นบ่ครับ
แม่นครับตอนเป็นเด็กน้อยไปเบิ่งหนังกลางแปลงครับ นี่พันแดงพันขาวแล้วก็มีสุพรรณหาศูนย์มีสิงคโปร์ครับก็ปลูกไปเป็นพันธุ์ก็ได้แบ่งปันพี่น้องผู้เพิ่นมาเยี่ยมชมนะครับอันไม้บ้านเฮากับต้นพะยอมครับนี่กกกระยอมครับต้นบักมี่สิหลายจักน้อยครับเพราะว่าเอาในมากาปลูกเอานี่ครับก็สิแซมไปจังซี่แหละครับอันนี้ก็กล้วยส้มนะครับปลูกไว้เป็นแถวนี่ผู้เฒ่าบ้านเฮามากินกล้วยส้มนี่มันมักเอาไปห่อข้าวต้มนะครับเพราะมันสิมีรสชาติหวานก็กล้วยน้ำว้าแล้วก็ใบมันสิหนาหนาก็กล้วยน้ำว้าใส่ประโยชน์ได้ดีนะครับบ้านเฮาเอาไปใส่ห่อขนมห่อหมกต่างๆ
ตกมาปีนี้ผมก็เริ่มมักกล้วยส้มไหมครับ
<laughs> โอ้
แต่ว่าอายุหัวแต่เศร้าหกเลยครับ
หัวเศร้าหกมันปะครับ
ครับผม
ผมกับเศร้าซีเพื่อนครับ
หมู่นี่โกงอายุเนาะครับฝากธนาคารไว้
ครับผม <laughs> กลับกันเลยครับเช้าซี่กลับกันนี่ครับต้นบักมี่ต้นนี้ก็ใหญ่ก็มูล่ะอันนี้เพิ่งปลูกได้ปีเดียวครับก็นี่ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าสวนนี้ก็เน้นเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับไว้ใส่ระยะยาวเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวมันบ่ใครเหมาะกับการปลูกผักปานใดนะครับครับตรงนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่เนาะครับคลองใส่ไก่ก็เฮ็ดก็ทดลองเบิ่งประโยชน์ของมันก็คือกระจายความชุ่มชื้นไปทั่วพื้นที่เนาะครับพวกปลาพวกหยังก็สามารถที่มาหากินน้ำคลองใส่ไก่ได้มาว่างไข่ได้นะครับเพราะว่าปลาบางชนิดนี่อยากมาว่างไข่ในน้ำตื้นนะครับที่บ่ว่างไข่ในน้ำลึกแรกๆก็ปลูกหญ้าเนเปียครับ การดินพังต่างๆพี่น้องเพิ่นมีงัวเพิ่นก็มาตัดไปงัวกินคันเพิ่นมาเอาเขาก็ตัดคุ้มดินไปเป็นปุ๋ยเพราะว่าตอนแรกนี่หญ้าแฝกมันมันสิใหญ่ซ่าเนาะการปลูกกันดินพังนี่หญ้าเนเปียก็สิซอยได้เพราะว่ามันใหญ่เร็วตอนนี้ก็พี่น้องเลี้ยงงัวหลายเนาะผมว่าเป็นโอกาสเด้จังใดอาหารงัวนี่ก็บ่เพียงพอแน่นอนกันเฮาได้ปลูกหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าแพงโกลามื้อนี้เฮาก็ขายคนเลี้ยงงัวได้แม่นบ่ครับช่วงใดที่ขายบ่ทันเอามาหมักก็ได้หมักไปแต่ไปขายเบิ่นก็ได้ผมว่าก็ถือเป็นรายได้ดีว่าแต่มีน้ำกับปุ๋ยนิดนึงโอ้ยทางยางเลยครับแต่ว่าพอดีหัวมันล่มเข้ามาครับหัวไม้
หัวกับหัวไม่ไผ่ได้แม่นบ่ครับท่านรอง
แม่ครับ เสาไม้กระถินในลงแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่อยู่คู่สามาเฮ็ดหัวครับผ่านไปสองปีมันก็เลยสิล่มลงมาจักหน่อยนี่มันหาหน้าที่ครับ <laughs> มันหาหน้าที่ก็เฮ็ดขนมหวานแซ่บได้ครับที่เห็นนี่ก็เป็นอ้อยพันธุ์สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์กับไอ้สุพรรณห้าศูนย์ผมปลูกรอบสานี่ก็ได้ไปเป็นพันธุ์อยู่โคกหนองนาไหมครับแล้วก็พี่น้องเพิ่นมาชมสวนก็แบ่งปันให้เพิ่นไปปลูกน้ำครับนี่ก็เป็นอ้อยควันขาวนะครับเนาะเวลาเฮาไปเที่ยวงานวัดแต่สมัยตะกี้เพิ่นก็เอาไปสอเสียบไม้ขายให้เฮาเนาะนี่แหละครับก็เลยอนุรักษ์ไว้เป็นพันธุ์ดังเดิมเฮานะครับมีสีขาวสีแดงนะครับ
ไม่ละจักบาทครับตะกี้ครับ
โอ้ของอาจารย์ถือว่าไม้ละบาทสองบาทหนึ่งบ่ครับบ่แพงเลยครับ <laughs>
ตะกี้หนังจ้างนี่เขาจักบาทครับ
นางจ้างก็จำบ่ได้ส่วนมากสิไปเขาน้ำผู้ใหญ่เป็นเด็กหน่อยบ่ได้เสียเงิน
ขอเป็นลูกเพิ่น
ครับผม
<laughs>
<laughs> บางเที่ยก็รอดเอาเขา
ผู้ใดเคยหลอดผ่าเบิ่งหนัง
ครับแมนผู้ใด
คอมเมนต์มา
ผู้ใดเคยรอดผ่านหรือเคยปีนต้นไม้เบิ่งก็บอกมาเด้อ รอดออกไปซื้อปลาหมึก <laughs> ต้นผงชูรสเนาะครับเนาะหรือว่าคะน้าอิสราเอลฝั่งนี้สิงามครับต้นสูงใหญ่ก็เอาไว้ให้ปลาให้ไก่กินครับผู้ใดเลี้ยงไก่ก็แล้วก็ผมว่าไอเดียอย่างหนึ่งก็ไปเฮ็ดหัวได้ครับมันก็ต้นสูงแบบนี้ก็งามเด้บังแดดบังลมได้ดี
โดยปกตินี่ผมบ่เคยเห็นต้นใหญ่ซ้ำนี่มาก่อนเลยครับ
<laughs> ครับผมก็เพิ่งเห็นว่ามันสูงใหญ่ซ้ำนี่แหละครับ
พี่น้องขันเคยเห็นใหญ่กว่านี้ลองคอมเมนต์เป็นรูปภาพมาเบิ่งครับ
ครับ
<laughs> โอ้ใหญ่ครับครับ
ผงชูรสใหญ่
เอาดิปลูกได้จักปีครับดิ
ปลูกได้ปีกว่าๆครับตอนนี้มาเอามาปลูกที่หลังครับเพราะว่าตรงนี้คู่สาตรงนี้มันต้นไม้บ่มีหยังเกิดเลยปลูกกล้วยกล้วยก็ตายปลูกย่างหน้าก็ตายผมเลยเอาตัวนี้มาให้มันมีความชุ่มชื้นมีความอุดมสมบูรณ์จักหน่อยนะครับเริ่มผักผงชูรสมาปลูกสุดแล้วก็งามที่สุดครับตอนนี้
ได้เด็ดได้ตัดเขาได้บ่ครับ
ผมก็หักหักไปปลูกอยู่โคกหนองนาใหม่ครับครับนี่ก็เป็นต้นน้านเฉาเว่ยครับหรือว่าต้นป้าซาเหงาเนาะเป็นสมุนไพร แก่น่าจะเป็นเบาหวานความดันไปต้มกินนะครับผู้เฒ่าอยู่บ้านก็ไปต้มด้วยกันเป็นเบาหวานนะครับก็จะปลูกง่ายครับแค่เอาลำมันมาเหน็บไว้ตามหัวมันก็เกิดแล้วครับแต่รสชาติมันก็สิขมๆคือจังฟ้าทะลายโจรนั่นล่ะ <laughs> ครับก็ลองเอาไปเหน็บเบิ่งนะครับถ้าผู้ใดเป็นความดันเป็นหยังนะครับอ่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง
ผมก็สิได้เอาไปเหน็บตัวดิเว้าอยู่ดิ <laughs> สิได้ขอท่านรองไปเหน็บอยู่ครับ
<laughs> อ้าวครับไอ้ต้นก็สิได้ใส่คือกันติ
<laughs> ตกมาป่านนี้แล้วมันสิได้ใส่ตัวครับ
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นไผ่สร้างนวลครับ ได้พันธุ์มาจากไอ้เพาะพันธุ์กาไม้สุวรรณภูมิใส่ประโยชน์ลำมันงามเนาะครับเนาะดอกกระนอกับใหญ่น้ำเอามาต้นน้อยๆได้ครับนี่ซ้ำต้นบักพริกนี่แหละน้อยๆซ้ำงามันนี่แหละหดจนว่าได้ครับตอนแรกว่ามันสิบ่รอดตอนหน้าแล้ง <laughs> แต่ว่าพอถือฝนเราซัดขึ้นใหญ่ได้อันนี้เป็นถังน้ำหมักเหรอครับพอดีอันพอดีผักบุ้งตะกี้ผักบุ้งมีแต่ผักบุ้งเลยครับหม่องนี้ก็เลยเอาตัดผักบุ้งมาหมักมาหมักใส่ถังไว้ย่างหน้านะครับมันก็ตายนะครับก็เลยเอาต้นพะยุงมาปลูกเสริมสรุปแล้วพะยุงเนี่ยเติบโตได้เร็วนะครับใหญ่เร็วกว่าย่างหน้าครับอันนี้ขนาดมาเสริมนะครับปีกว่าๆก็ต้นใหญ่เอ่อตรงนี้เป็นคู่สาเก่าครับแต่เดิมนี่ต้นไม้บ่มีขึ้นมาได้เลยครับนี่มีแต่ต้นสมเตียวต้นเดียวนะครับผมปลูกต้นย่างหน้าเป็นสี่สิบกว่าต้นก็รอดบ่หลายครับก็เลยเอาต้นผงชูรสมาซอยแล้วก็หญ้าแฝกครับนี่เอามาปลูกนอกจากไว้ปลูกขอบสากันพังแล้วครับมาปลูกพื้นที่ที่มันบ่อุดมสมบูรณ์นะครับหญ้าแฝกซอยปรับสภาพดินต้นยุ่งผมปลูกแค่ปีกว่าๆก็ใหญ่แล้วครับจากที่ตอนแรกปลูกย่างหน้าแล้วก็ตายพอดินตัวนี้เป็นดินเหนียวมันบ่อุ่มน้ำนะครับถ้ามันบ่มีน้ำมันก็แตกระแหงไปเลยเอาหดน้ำมันก็ไหลลงหนีหมดนะครับหญ้าแบกมาซอยให้มีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ปลูกเทิงโคกก็ได้แต่ปลูกริมสาริมน้ำก็ซอยการดินพังดินสไลด์ได้ถือว่าประโยชน์หลายดีนะครับหญ้าแฝกกันมันหกเข้ากับตัดนะครับนี่ก็ย่อยเป็นปุ๋ยได้นี่ ย่อยมากก็เป็นปุ๋ยเลยนะครับ ต้นไม้โบราณนะครับบักสมเสียวครับนี่ฟักฟักดิบเขียวๆก็ไปใส่ต้มปลาฟักแก่มันก็จะเป็นสีดำทีละครับฟักสีเขียวไปใส่ต้มครับ
อืม
บ่รู้ว่าภาษาไทยเอิ้นมาจังไดเด้ <laughs> โหได้ว่า
<laughs> ภาษาไทยเอิ้นหยังน้อบัดนี้ <laughs>
<laughs> ต้องถาม เอฟ ซี ทุ่งกุลา channel แหละครับ
ท่านรองครับลังหาพี่น้องของเฮาอยากเข้ามาเล่นนำอยากมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำยินดีบ่ครับ
ครับ ครับผม ครับก็ยินดีต้อนรับเนาะครับแต่ผมก็จะเป็นสะดวกเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับเนาะแต่ว่าขัดแจ้งล่วงหน้าน้อยก็ดีเพราะว่าแปลงนี่มันอยู่ไกลบ้าน หกเจ็ด กิโลนะครับเดี๋ยวมาสิบ่มีคนพาเขาสวนสิบ่มีน้ำกินนะครับ <laughs>
บ่สั่นผมสิขอเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาเลยครับ
ครับผมกับเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หก หนึ่งครับ Facebook กับวิทูลขุมเงินนะครับภาษาอังกฤษอ่า YouTube กับช่องบ่าวทุ่งกุลาโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ก็เข้าไปติดตามเนาะครับเนาะ
ครับเข้าไปเบื้องได้ครับผมก็อัพเล็กๆน้อยๆครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านรองหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ